สงกรานต์เตชะณรงค์และสาวแมทภีรนีย์ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอดีตดารานักแสดงนะคะที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากค่ะสำหรับสงกรานต์เตชะณรงค์อดีตหวานใจของสาวแอฟทักษอรนางเอกแถวหน้าของประเทศไทยค่ะกับล่าสุดนี้นะคะต้องขอแสดงความยินดีกับหนุ่มสงกรานต์ด้วยล่ะค่ะประสบความสำเร็จกันไปอีกขั้นและก็หลายคนนั้นก็คงจะรู้จักกันในนามของหนุ่มสงกรานต์เองเนี่ยเป็นไฮโซหนุ่มทายาทโบนันซ่าเขาใหญ่ค่ะปัจจุบันเจ้าตัวหลังจากที่เลิกลากับสาวแอฟไปนะคะก็ได้มาคบหาดูใจกันกับสาวแมทภีรนีย์ดูเหมือนว่าชีวิตเองเนี่ยจะมีความสุขในทุกๆด้านเลยล่ะค่ะล่าสุดสงกรานต์ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะคะที่ทำความสำเร็จให้กับครอบครัวได้อย่างมากค่ะนั่นก็คือเจ้าตัวเองวันที่สิบสองสิงหาคมติดภารกิจเข้ารับประกาศนียบัตรจึงทำให้ไปฉลองวันแม่ไม่ได้แต่คือถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีรับวันแม่กันเลยล่าสุดหนุ่มสงกรานต์เองถือโอกาสสุขสันต์วันเกิดคุณแม่ย้อนหลังด้วยการโพสต์ภาพบนโต๊ะอาหารที่มีคุณแม่และคุณพ่อไพวงศ์พร้อมกับแฟนสาวอย่างแมทภีรนีย์ร่วมวงพร้อมหน้าพร้อมตาเขียนข้อความว่าสุขสันต์วันแม่นะครับแล้วงานนี้นะคะต้องบอกว่าชาวเน็ตเองเนี่ยแห่ไปคอมเมนต์กันอย่างมากมายถามไปในทิศทางเดียวกันว่าเมื่อไรจะมีข่าวดีในภาพเราจะเห็นได้ว่าคุณพ่อไพวงศ์และก็คุณแม่พัสราเองต่างก็ยิ้มแย้มทุกคนดูแล้วมีความสุขเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันหากมีความคืบหน้าใดๆทางทีมงานจะรีบนำมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับฟังก่อนใครอย่างแน่นอนค่ะ